เหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัติ หลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโม เช่าวัตถุมงคลได้ที่ Facebook Fanpage วัตถุมงคลรวยร้อยล้าน ฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เหรียญนี้นะครับก็เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นคลังสมบัติของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ ปีพ.ศ. 2562 นะครับ ก็เป็นเหรียญของปีที่แล้ว ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านก็เป็น หนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้ง4นะครับ ปกครองทางด้านทิศเหนือนะครับ มีหน้าที่ก็คือดูแลคลังสมบัติของสวรรค์ แล้วก็มีหน้าที่ที่จะควบคุมพวกเหล่ายักษ์และภูตผีปีศาจนะครับ ซึ่งท่านก็เป็นหัวหน้าของพวกนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยพุทธคุณของเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็คือเสริมดวงชะตาด้านการเงิน ความร่ำรวย การงาน แล้วก็ปราบปรามเหล่า สิ่งไม่ดีนะครับ หากว่าใครมีปัญหาเรื่องการโดนของมั่ง เรื่องคุณไสยมั่ง นอนไม่ค่อยหลับกระวนกระวายใจ หรือว่าต้องไปในสถานที่ที่มันเปลี่ยว หรือรู้สึกอันตรายจากภูตผีปีศาจเนี่ย ก็ให้บูชาท้าวเวสสุวรรณไปนะครับ รับรองว่าจะไม่ค่อยเจอกับเรื่องพวกผีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นผู้ปกครองของเหล่าภูตผีปีศาจ ดังนั้นเนี่ยท่านก็จะช่วยคุ้มครองคุณให้อยู่รอดปลอดภัยได้เลยนะครับ และที่สำคัญเนี่ยท้าวเวสสุวรรณเมื่อท่านมีหน้าที่ดูแล คลังสมบัติของสวรรค์เนี่ยท่านก็เป็นผู้มีทรัพย์มากมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากใครได้บูชาท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็มักจะ เป็นผู้ที่เจริญแล้วก็มีโชคลาภในทางทรัพย์ค่อนข้างมากนะครับ หลายคนเคยอธิษฐานว่าถ้ามีโชคมีลาภเนี่ยก็จะขอบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ซึ่งก็ได้โชคลาภสมดังปรารถนาแล้วก็มาบูชาจริงๆนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกความเชื่อหนึ่งที่หลายคนเนี่ย เคยลองอธิษฐานกันดูนะครับ ว่าสำเร็จผล ส่งผลจริงๆนะครับ ก็ ของทางร้านเราเนี่ยจะมีอยู่ด้วยกัน3สีนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต กล่องแน่นมากนะครับ เพราะว่าเป็นพระใหม่นะครับ กล่องแน่นมาก ผมใช้คำว่ากล่องแน่นมาก องค์แรกนะครับ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณลงยาสีแดงนะครับ ข้างหลังเนี่ยตรงรัศมีท่านจะเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ นะครับ คือกล่องจะแน่นมาก เพราะว่าเป็นพระใหม่นะครับ แล้วก็ยังอยู่ในซีลเดิมๆแบบนี้เห็นไหมครับ ไม่มีการผ่านการใช้งานแต่อย่างใดนะครับ ท่านจะได้พระใหม่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับ องค์ที่2นะครับ จะเป็นท้าวเวสสุวรรณลงยาสีแดงนะครับรัศมีของท่านจะเป็นสีเขียวนะครับอันนี้เป็นข้างหลังเป็นสีเขียวนะครับตรงด้านหลังนี่ก็จะคล้ายๆกัน นะครับ ก็คือจะเป็นพระใหม่ในซองหมดเลย นะครับสำหรับองค์ที่3นะครับอันนี้จะพิเศษหน่อยเรื่องสีนะครับ อันนี้ด้านหลังเนี่ยจะเป็นลงยาสีส้มนะครับตรงรัศมีจะเป็นสีแดงนะครับส่วนข้างหลังก็จะเหมือนกัน นะครับก็หากท่านใดสนใจบูชาท้าวเวสสุวรรณของหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยก็ติดต่อได้นะครับที่ทาง Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านตอนนี้เหลือแค่3องค์แล้วนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับที่ทาง Facebook Fanpage เท่านั้นนะครับ